กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนสุราข้ามประเทศผิดกฎหมาย
อ้าวไอ้จอย เอ็งไปเอาเหล้าที่ไหนมาเยอะแยะนะเหรอ
เฮ้ฉันข้ามไปเอาจากประเทศเพื่อนบ้านเราไงพี่อ้วน มันถูกดีก็ว่าจะเอาไปฝากผู้ใหญ่สักหน่อยนะ
จะบ้าเหรอเฮ้ยเดี๋ยวพวกตำรวจมาเจอก็โดนจับหรอกอย่าทำเป็นเล่นไปนะโดนข้อหาขนเหล้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ กฎหมายว่าไว้การที่เราขนสุราเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทยปริมาณมากกว่า หนึ่ง ลิตร โดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางสรรพสามิตถือว่ามีความผิดนะคะ เจ้าหน้าที่สรรพสามิตสามารถแจ้งความมีโทษปรับเงินถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ ฉะนั้นระวังทำผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัวนะคะ
เป็นไงล่ะฮะข้าไม่ได้ล้อเล่นอยากเสี่ยงไหมล่ะฮะแต่ข้าไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยพี่อ้วนทำเป็นไม่รู้จักกันเลยนะ รอก่อน รอฉันก่อนเดี๋ยวฉันจะเอาไปคืนก่อน เดี๋ยวกลับบ้านพร้อมกันนะพี่อ้วนรอก่อน
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม หนึ่ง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  กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้